สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะการบันทึกบัญชีในส่วนที่แม่แจ้งค่าใช้จ่ายให้ลูกนะคะ ก็คือแม่จ่ายแทนลูกนั่นเองนะคะ เพราะปัจจุบันเมื่อเราเข้าสู่ระบบ New l a a d นะคะ ลูกก็ต้องรับรู้ค่าใช้จ่ายที่แม่แจ้งนะคะ โดยใช้ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปนะคะ มาที่ห้องระบบบัญชีนะคะ แล้วก็มาเลือกการปรับปรุงบัญชีนะคะ แล้วเลือกการปรับปรุงระหว่างปีนะคะ แล้วก็ใช้ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปนะคะ กดปุ่มเพิ่มรายการนะคะ แล้วก็เลือกค่าใช้จ่ายนะคะเงินสมมติเงินเดือนนะคะ สองหมื่น สองหมื่นห้า วิทยาฐานะนะคะ สามพันห้า ค่าไฟนะคะ หนึ่งพัน แล้วก็ค่าจ้าง เหมา เก้าพันนะคะ แล้วก็รับรู้รายได้นะคะ ตัวนี้จะใช้ชื่อบัญชีรายได้เงินช่วยเหลือจากงบทั่วไปนะคะ แล้วก็จะบันทึก รับรู้ค่าใช้จ่าย ที่แม่จ่ายแทนประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็ทำการบันทึกนะคะ บันทึกเสร็จแล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมไปอนุพัฒน์ไปผ่านด้วยนะคะ ตัวนี้เราอาจจะรับรู้เป็นเดือนไปเพื่อที่จะให้ง่ายในการตรวจสอบแบบนี้ก็ได้นะคะ